ทำเองกินเองละเลงเครปเค้กนี่น้องแต่ก็เพิ่งรู้นะว่าซอสสตรอเบอรี่คือมันต้องเอาสตรอเบอรี่มาล้าง
คิดถึงสตรอเบอรี่คิดถึงตอนที่เราไปเก็บสตรอเบอรี่ที่เพชรบูรณ์เนาะ
มามาก็ไม่ใส่ใจใช่ไหมดู
แต่ดูเนื้อมันดูไม่ค่อย work ยังไงไม่รู้
เริ่มแย่แล้วตอนนี้
ไม่ค่อย work
มันจะรอดไหมเนี่ย
วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูเครปเค้กกัน เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์คร่าวๆกันเลยค่ะ มาอันแรกอันนี้เรียกว่าอะไรคะปาร์ตี้
อันนี้เรียกว่ากีตาร์คลาสสิกครับ ผมเล่นทุกวันเลย
อาร์ตี้อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อผมเห็นใน TikTok ครับ อยากโดนช้อนแกงอ่ะ
อยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง
ไม่ใช่ครับอาร์ตี้โหพี่ว่าเราเล่นมุกกันเยอะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะ
อันอันนี้ช้อนแกงครับเอามา
ไม่ใช่เขาเรียกช้อนตวง
และเนี้ยล่ะอาร์ตี้โหอันนี้พี่ พี่เคยเจอที่โรงเรียนพี่เล่นประจำเลยเต้ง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 
อันนี้ไม่ใช่ละนาดนี่
มันคืออะไรคะมะ
มันก็คือตะแกรงไงอ่าเริ่มจากไข่ก่อนลูก
ไข่กี่ฟองคะ
อ่าช่วยกันต่อทั้งหมดห้าฟองใช้หมด
ต้องตอบเลย
เริ่มมาก็พังแล้วนะคะตอนนี้
อ่าน้องที่ตอกไม่เอาเปลือกนะคะผัดกันคนละคนละครั้งอ่ะเครปเค้กเราจะกรอบกว่าปกติเพราะมีเปลือก อ่าให้น้ำตาลทรายละลายเบาๆนะคะอย่าให้มันกระเด็นออกมานอกโถนะคะ
มันจะรอดไหมเนี่ย
รอดสิ
ทำไมถึงไม่รอดอ่ะอาร์ตี้
เออเป็นคนใจร้อน
ใครมีวิธีทำให้อาร์ตี้ลดอาการใจร้อนหัวร้อน เอ่อแจ้งได้ใน
พี่เตอร์ครับเขาจะชอบเล่นมุกครับและเออก็จะคำฮิฮิฮิคำไม่หยุดเลยครับ
คอมเมนต์ได้นะครับ
ใช่หนูจะเล่นมุกแล้วน้องก็จะขำแล้วเราก็จะหายโกรธกัน โกรธกันอย่างมาก
น้องพี่ได้คนหรือยัง
สามนาทีค่ะ
เอาวางไว้ในจานเอาวางไว้ในจาน
อันนี้นะคะเราจะใส่แป้งลงไปนะคะ แล้วก็ร่อนแบบนี้อาร์ตี้ร่อนยังไง โอ้ยไม่ใช่ร่อนอย่างนี้เหรอ ร่อนไง โอ้ย
อุ้ยน่ากลัวคนจะกล้ากินขนมลูกเหรอร่อนแป้ง
ก็กินเองอาร์ตี้กินเอง
ทำเองกินเองนะเองคอครับวันวันนี้ผมจะมาพัง
โอ้โหถูกแขนเสื้อไปถูกแขนเสื้อ
น่ากลัวจัง
ทำเคฟเค้กครับ
ทำเองกินเองละเลงเครปเค้ก
ค่ะมาว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วเดี๋ยวเรามาใส่แป้งกันนะ
เนี่ยผมจะมาละเลย
นี่นะคะ
คะ
เดี๋ยวมาร่อนแป้งกันด้วย
แป้งที่เราใช้เนี่ยเป็นแป้งเค้กนะเราใส่เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัม
นี่นะคะเราก็ใส่พูนๆอย่างนี้เลยแล้วก็
อ้าวพอ
ค่อยๆอย่างนี้ เพราะว่าแป้งเนี่ยมันจะมีความบางทีเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็
ทำให้เนื้อมันละเอียดไม่เป็นไร
เราจะไลฟ์สดกันประมาณบ่ายสามโมงทุกวันอาทิตย์ไลฟ์สดขายเสื้อร้านคุณพ่อ ใครที่ดูอยู่อยากเข้าไปติดตามดูเสื้อผ้าสวยๆน่ารักๆใส่สบายก็ไปติดตามได้ที่เพจน้องอินเตอร์นะคะบ่ายสามโมงวันอาทิตย์
เป็นกลิ่นมะระเอ้ยมะระ มะลิกับวานิลาลงกันกลิ่นมันเป็นไงเนี่ยตายแล้ว
มะลิ
ก็หอมดีนะ
มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ
อันนี้เรียกว่ากลิ่นมาริลานะคะ
อืม
มาลามาลา
มะลิ มะลิกับวานิลาเรียกว่ามาริลา
มาลายมาลาย
เดี๋ยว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 เอาแป้งไปไปแช่ตู้เย็นครึ่งชั่วโมง
มาลามาลา
อันนี้นะคะเราใส่สตรอเบอรี่นะคะลงไป สี่ร้อย กรัม นี่นะคะเรากำลังอยู่ในส่วนของการทำซอสนะคะเราก็ต้องใส่สตรอเบอรี่ก่อนอันที่มาอยู่ตรงนี้
แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย
ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองคนไหนนะคะจะทำเนี่ยก็ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะเพราะว่านี่ต้องใช้ความร้อนนะคะ
ต้องคอยคนอ่ะ
มีแฟนๆบางคนนะคะชอบบอกว่าน้องเตอนะคะตัวสูงจะเท่าคุณแม่แล้วนี่ก็จริงค่ะเท่าไหร่คุณแม่แล้วนะคะตอนนี้
เลยไปนิดนึงแล้วเนาะ
เลยนิดนึง นี่นะคะเริ่มละลายแล้วนะคะนี่น้องเตอก็เพิ่งรู้นะว่าซอสสตรอเบอรี่คือมันต้องเอาสตรอเบอรี่มาลายละลายไปเลยนะ
คิดถึงสตรอเบอรี่คิดถึงตอนที่เราไปเก็บสตรอเบอรี่ที่เพชรบูรณ์เนาะ
สตรอเบอรี่ ตอนนี้นะคะสตรอเบอรี่ของเรานะคะเริ่มมีฟองปุดๆขึ้นมาแล้วนะคะก็คือว่ามันเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้มันเดือดอีกสักสองนาทีนะคะ
อ่าอันนี้คือยังไงครับ
อันนี้นะคะคือ
เวลาอะไร
เวลาที่เราจะต้องไปเอาแป้งออกมากันนะคะ
มาเดี๋ยวมาออกให้นะคะมันหนัก
โหตู้เย็นของเยอะมาก
เย็น
ช่วงกักตุนอาหารนี่ทำไมแป้งเป็นอย่างนี้ ครั้งแรกของแม่เหมือนกันจ้า อ่ะ
ทำเองกินเองนักเลงพอครับวันนี้ผม
เออ
อืม
ก็ทำ
งั้นให้นักเลงกินคนเดียวเลยแล้วกัน
เอ้
อืม
ยอ่ะอ่ะเดินดีเดินดี
เดี๋ยวสิ
นี่คือเราต้องแบ่งใช่ไหมเราจะทำสีไหนก็คือแบ่ง
ใช่เพราะเราจะทำสีไง
นี่เราก็ได้ทั้งหมดสี่ถ้วยแล้วนะคะ
เพื่อสีสี
อืมเริ่มเป็นแล้ว
ส สนุกสนานกันมากแต่ดูเนื้อมันดูไม่ค่อย work ยังไงไม่รู้
เริ่มแย่แล้วตอนนี้
ไม่ค่อย work
คุณแม่เริ่มไม่ค่อยจะมั่นใจแล้ว
ใช่เป็น
เพราะว่าตอนนี้
ใช่แล้วมันเป็นก้อนๆนะ
เพราะว่า
แป้งมันลอยตัวแล้ว
ใช่เนยเนยมันลอยอยู่ผิวหน้า
แต่ว่าอันเนี้ยไม่เป็นนะ ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาทอดกันแล้วนะคะเราได้แป้งมาเรียบร้อยแล้วนี่มาลุ้นกันแล้วสอง
นี่
หนึ่งโอ้ ตีมาแล้ว
ตามคลิปเขาบอกว่าถ้ามันสุกมันจะปุดปูดขึ้นมาเนี่ย
พูดเหมือนไข่เจียวเลย
เออใช่สีเหลืองมันจะเหมือนไข่เจียวเด็กๆตื่นเต้นแม่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเราก็จะมาคว่ำลงในตะแกรง
อ้าว
มันดูไม่แข็งงั้นรอให้มันมันเย็นก่อนแล้วเด็กๆก็เอามากาง
อืม อาร์ตี้เป็นไงลูกง่วงเหรอไม่ชอบทำอะไม่ชอบทำเคฟเหรอครับ
คนนี้เขาแบบไม่ค่อยชอบทำอาหารอะไรเงี้ยเขาแบบใจดำ
แล้วอาร์ตี้ชอบทำอะไร
ชอบเล่นเกม
อืมการที่คุณเล่นเกมบ่อยๆเนี่ยทำให้คุณเป็นเด็กหัวร้อนหัวร้อนเนี่ยเห็นไหมหัวไฟขึ้นเลย
อะไรนะ
หัวร้อนเนี่ยเหงื่อเต็มหัว
เป็นเป็นโรตีหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่โรตีค่ะ
มันกินมันมะลิเลยอะทุกคน
เอ้ย
โอ้ ย
เฮ้ยอันนี้ดูดี
นี่เราเรียนรู้จากประสบการณ์นะคะนี้
นี่ นี่ก็เหมือนทุกอย่างอะลูกยิ่งเราทำบ่อยๆแล้วก็รู้จักที่จะปรับปรุงรู้จักที่จะพัฒนามันก็จะทำให้เราออกทำออกมาดูดีเรื่อย
อุ้ย
อุ้ยเสียง
จริงเหรอ
ใช่
เสียงท้องออกมาเหรอ
ใช่
ว้าว
อันนี้นะคะสีเขียวแล้วค่ะ นี่
ตอนนี้นะครับสีที่สามสีม่วงของผม
สีม่วงแผ่นแรก
ว้าวฉ่ำมาก
พี่ตานะคะมีหน้าที่เอาตรงเนี้ยมาพักไว้ตรงนี้
เดี๋ยวไปตามดูกันต่อนะจ๊ะ เขาให้ทำอาหารเพื่อลดความหัวร้อน
อาร์ตี้
คุณก็ยังเป็นก็อดซิลล่าคุณก็ยังจะหัวร้อนนี่เดี๋ยวเหอะ
อาร์ตี้อาร์ตี้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมีคำถามมาถามน้องค่ะอาร์ตี้สีละสี่แผ่น แล้วก็เรามีสี่สีเนี่ย เราจะต้องเอาเลขอะไรคูณเลขอะไรครับ เรามีสี่สี
มีทั้งหมดสี่สี สีละสี่แผ่น
กรุ๊ปคืออะไร
สีสี
อืม
เออแล้ว
อืม
each อะ member ในในกรุ๊ป
member อ่ะ
สี่แผ่น
เออ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นต้องเอาอะไรคูณอะไร
เออ เราจะได้แป้งเครปทั้งหมดกี่แผ่น
เอาสี่คูณสี่
ได้เท่าไหร่
ได้
สิบหก
เอ
ว้า
อ เก่งมาก
เพราะฉะนั้นเครปเค้กของเราวันนี้จะมีกี่ชั้นคะ
สิบหกชอบชั้นสีของผมแล้วสีชมพู
สิบหกชั้น นี่นะคะสีชมพู คือมันจะออกนีออนหรือว่าแสบ
ชมพูพิงโก
สี
ตา
มาก
จัดจ้านมาก
คือหนูอ่ะเข้าใจแล้วนะคะว่าแบบว่าทำไมเวลาหนูไปซื้อเครปเค้กทานเนี่ยมันถึงราคาแพงนะคะ ทั้งๆที่แบบบางทีมันก็อันเล็กอย่างเงี้ย กว่าจะได้แต่ละปอนด์อย่างเงี้ย กว่าจะได้แต่ละชิ้นคือมันต้องใช้เวลานานในการ
ก็ต้องทำทีละชั้น
ทำแต่ละชั้นมันถึงแพงนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะ ก็คือการตีวิปคร
โอ้
ี
รีมของเรา
มของเรา
อ่าอันนี้เราใช้วิปครีม สี่ร้อยห้าสิบ
ต่อไปคือน้ำตาลไอ
น้ำตาลไอซิ่ง
ซิ่ ง
ผมเทหมดเลย
เทหมดเลยครับ
ใช่ค่อยๆจะยายจะเทสู่ลูก
ว้าย ต่อมานะคะเราจะมาคนเหรอคะ
มา เดี๋ยวเราต้องใช้เครื่องตีลูก
เพราะว่าถ้าเกิดใช้มือตีเนี่ย มันจะต้องใช้เวลานานให้มันขึ้นตัวให้มัน
ใช่ไม่ไหว
ฟูนะคะ เราก็เลยใช้
เขาเรียกว่าถ้าภาษาเบเกอรี่เขาเรียกว่าให้มันตั้งยอด
อย่างนี้เลยตั้งยอด
เหมือนเราทำเซ็ตผมอะ
โอ้
เย้ นี่ค่ะตั้งยอดแล้
ย
เนี่ยเขาเรียกว่าวิปครีมตั้งยอดเป็นแบบนี้
ว
โอ้ยน่าทานมาก
ซอสสตรอเบอรี่ของเรานะคะก็ได้แล้วแบบมี texture นิดๆนะคะ
texture คืออะไรพี่
โอเค
texture คือพื้นผิวครับ
ว่าเนื้อ
นี่
คือแบบ
สัมผัส
ได้แยม
มีเนื้อ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแช่ตู้เย็นกันแล้ว ประมาณสองชั่วโมงนะคะ สองถึงสามชั่วโมง
อ่ะโอเคเดี๋ยวรอ
ตอนนี้คือลุ้นว่ามันจะไม่ล้มนะ
ว้าว มาแล้ว
อันนี้ก็สามชั่วโมงผ่านไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาตัดเค้กกัน
เย้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าด้านในเนี่ยมันจะสวยเหมือนเวลาเราซื้อมาจากร้านหรือเปล่านะคะ
หันหันหัน
เฮ้ยมันจะมันจะได้ไหม
เฮ้ย สงสารน้องอ่ะโดนตัดอ่ะ
เฮ้ยเอาจานมาให้หน่อยเร็ว
อุ้ยได้
ว้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาจะลองราดซอสเดี๋ยว
ขอกินหน่อยได้ไหม
แต่แปลว่าเราทำสำเร็จใช่ไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้คือหน้าตาเดี๋ยวเราต้องไปดูรสชาติกันด้วย
ซอสเราข้นมากนะนี่
จะกินกันแล้วนะคะอ้าวรอตีก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าว
อืม
อืมอร่อยดีเลยเหมือนที่ร้านเลย
อืมเหมือน อันนี้ผมคอมเมนต์มาได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ทำไมคอมเมนต์มาคนเดียวคอมเมนต์ตั้งหลายคน
มามาก็ไม่ใส่ใจใช่ไหมดู มามาก็ไม่ใส่ใจใช่ไหมดู
แต่ดูเนื้อมันดูไม่ค่อย work ยังไงไม่รู้
เริ่มแย่แล้วตอนนี้
ไม่ค่อย work
เราจะรอดไหมเนี่ย
เออไม่เสียใจอ่ะคราว
เดี๋ยวพูดหน่อยเลย
ไม่ค่อยอร่อย
หน้า
เอาอย่างเดียวเลยคือมะลิ
อ๋อเหรอเป็นแค่กลิ่นมันเหรอเนื้อสัมผัสของแป้ง
ไม่ มันเป็นรสชาติมะลิด้วย
แป้งมันหนาไปนิดนึง
มาลองชิมแล้วมาไปช็อก
เหรอ
มันหนาเออมันหนา
เลย
ต้องบางกว่านี้ใช่ไหม
มันเลย ต้องบางกว่านี้
แต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่า
แต่แต่ถ้าถามว่าทานได้ไหมทานได้ทานได้ถามว่าอร่อยไหมรสชาติดีแต่ว่าถ้าพูดถึงแบบเนื้อแป้งมัน
อร่อยประสบความสำเร็จแล้ว
ซื้อกินดีกว่า
หนาไป ผ่านไหมอินเตอร์ อาร์ตี้ผ่านไหมครับ
ผ่านเก้าจุดห้า
ครั้งแรกก็ถือว่าโอเคแล้วถ้าทำทำครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหมเด็กๆอืม
ห้าเต็มสิบห้าเต็มสิบ ให้ ให้เก้าเต็มสิบก็ได้ขาดอย่างเดียว
ขาดอะไร
ใส่ความอร่อย
ขาดไหม
ค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
แล้วก็ถ้าใครอยากให้เตอร์พาร์ตี้นะคะทำอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างนี้เลย